โอมชานติ วันนี้วันที่ 11 เดือนธันวาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นเป็นกูรูลูกของสัตกูรูผู้ที่ให้มันตราการหลุดพ้นในชีวิตกับทุกๆคน ลูกไม่สามารถพูดโกหกเกี่ยวกับพระเจ้าได้ คำถามอะไรคือหนทางที่จะได้รับการหลุดพ้นในชีวิตในวินาที และอะไรคืออนุสรณ์ของสิ่งนั้น คำตอบเพื่อที่จะได้รับการหลุดพ้นในชีวิตในวินาที ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก จงบริสุทธิ์เช่นดอกบัว เพียงแต่สัญญาที่จะคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ในชาติสุดท้ายนี้ แล้วลูกก็จะได้รับการหลุดพ้นในชีวิต ตัวอย่างของราชาจานาคได้รับการจดจำเพราะสิ่งนี้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัว เขานั้นได้รับการหลุดพ้นในชีวิตในวินาที บนพื้นฐานของการทำสัญญา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จะได้ฟังเพียงแค่อะไรที่พ่อนั้นได้บอกลูก แล้วให้มันออกไปอีกหูหนึ่ง ขอให้มีความซาบซึ้งในความรู้นี้ และมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัส จุดที่สอง เพื่อที่จะให้สิทธิ์ในการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิตกับทุกๆคนได้ในวินาที จงบอกทุกคนถึงมันตาอันยิ่งใหญ่นี้ ให้ละเลิกร่างกายของลูกและความสัมพันธ์ของร่างทั้งหมดแล้วจดจำพ่อผู้เดียว พรของบัพตาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกแยกแยะทุกเหตุการณ์ ด้วยสติปัญญาที่ชัดเจน แล้วทำการตัดสินใจอย่างแม่นยำ แล้วจงมาเป็นตัวของความสำเร็จ สติปัญญาของลูกนั้น อยู่อย่างชัดเจนมากเท่าไหร่ ลูกก็จะพัฒนาพลังของการแยกแยะ ได้ตามนั้น แทนที่จะคิดมากเกินไปให้อยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียว แล้วคงอยู่อย่างชัดเจนกับพ่อ แล้วลูกก็จะสามารถแยกแยะทุกเหตุการณ์ได้อย่างง่ายดาย แล้วทำการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ เหตุการณ์อะไรก็ตามที่อยู่ในทุกๆครั้ง และอารมณ์อะไรก็ตามของผู้ที่เข้ามาสู่การติดต่อ หรือความสัมพันธ์อยู่กับลูก จงเคลื่อนไหวไปตามเวลานั้น แยกแยะเหตุการณ์ แล้วต่อมาทำการตัดสินใจตามนั้น นี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งยังจะทำให้ลูกๆนั้นเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ ดวงดาวที่โชคดีคือผู้ที่พร้อมกับพ่อพระอาทิตย์แห่งความรู้แล้ว ขจัดความมืดมิดของโลกได้ พวกเขาไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในความมืด ดวงดาวที่โชคดีนั้นคือ ผู้ที่พร้อมกับพ่อและพระอาทิตย์แห่งความรู้ขจัดความมืดมิดของโลก พวกเขาไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในความมืดมิด อัจฉะ โอมชานติ